ขายตั้งนานแล้วขายไม่ได้สักที ขายยังไงก็ไม่ไป ทั้งๆที่ทรัพย์ของเราเนี่ย เราถือว่าสวยมากๆ ราคาถูกเวอร์มากๆ และมีลูกค้าชื่นชอบชื่นชมก็เยอะมากๆเช่นกันนะคะ รวมถึงมีลูกค้าลงพื้นที่ชมทรัพย์ของเราเนี่ยทุกวันเลย แล้วทำไมทรัพย์ของเราขายไม่ได้สักที ทุกคนสงสัยกันไหม วันนี้โอจะมาเล่าเหตุผลให้ฟังจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะสำหรับนักขายนายหน้าหรือเจ้าของทรัพย์ก็ตามที่เราขายของเราอยู่และขายไม่ได้ ลองกลับไปเช็คดูนะ เทคนิคง่ายๆ แล้วก็นิดเดียวที่ทุกคนเนี่ยมองข้ามและไม่ได้นึกถึง เพราะเราไว้ใจ คำว่าไว้ใจทุกคนเข้าใจใช่ไหม คืออย่างนี้ค่ะทุกคน ที่ดินทุกๆทรัพย์ บ้านทุกๆหลัง มันมีเจ้าที่อยู่ เจ้าที่ของโอไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนะ เจ้าที่คือเป็นตัวเป็นตนนะคะ ก็คือป้าข้างบ้านนะคะ ป้าข้างบ้านที่เราฝากให้ดูแลไว้ คนสวนที่เราให้เฝ้า ที่เราเชื่อใจเขา เขารักเรา เรารักเขามาก คนดูแลที่ไปไปมามา คนข้างเคียงที่เราฝากทรัพย์ไว้นะคะ มันมีเหตุผลเยอะมากๆเลยทุกคน เอาหลักๆประเด็นหลักๆที่โอเจอบ่อยที่สุดนะคะ มีที่อยู่แปลงหนึ่งนะคะ ลูกค้าชอบเยอะมาก ลูกค้าก็ลงพื้นที่เยอะ ราคาเราก็ถูกแบบถูกเวอร์มากๆ แต่ลูกค้าลงพื้นที่ชมกี่คนกี่ครั้งหายหมด เพราะว่านะคะ คนสวน คนดูแลที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ทุกคนเข้าใจมาว่าเขาเสียผลประโยชน์ ขัดผลประโยชน์เขา มันจะเป็นไปได้ไหม เขาจะปล่อยประโยชน์ของเขาว่าหลุดมือไป ซึ่งมันยากมากๆ ทุกคนเริ่มเก็ตแล้วใช่ไหม เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม พอลูกค้าเราลงพื้นที่ชมปุ๊บนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาพูดอะไรเขาคุยอะไรนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้คือลูกค้าลงพื้นที่ของเราปุ๊บ หายนะคะ และหลายๆครั้งที่ได้คุยกับลูกค้าเนาะ ที่ดินคุณโอว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นน่ะ คือข้อเสียของเราที่ไม่ควรจะเป็นข้อเสีย ไอ้คนที่เราคิดว่าเราไว้ใจที่สุดเนี่ย มาพูดให้คนที่เขามาดูทรัพย์ของเรามาชมทรัพย์ของเรา แน่นอนล่ะค่ะทุกคน ใครๆก็ตาม ไม่ใช่เจ้าถิ่น ไม่ใช่คนพื้นที่ พอรู้ข้อเสียปุ๊บทุกคนจะถอยตั้งหลักก่อน น้อยมากๆเลยที่แบบว่ามุดทะลุออกมาเลย เราไม่สนใจเราต้องซื้อให้ได้ นี่คือน้อยมากๆ เป็นไปได้นะคะทุกคน ทรัพย์ของเราเรามั่นใจว่าเราจะขายได้ราคาถูกสวยมีลูกค้าชอบเยอะ ตัดออกไปเลยค่ะ คนข้างบ้าน ป้าข้างบ้าน คนเฝ้าสวน คนดูแลทั้งหมดตัดออกไปก่อน ถ้าเราไม่ตัดยังไงยังไงเราก็ขายไม่ได้ ทุกคนเข้าใจอารมณ์ใช่ไหม ถ้าเราขายไปแล้ว เขาจะเอาเงินเดือนที่ไหนทุกๆเดือน และที่เขาอาศัยอยู่ตรงนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหน เขาก็ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนไหม พวกนี้มันประเด็นสำคัญมากๆเลยนะ และรวมถึงมีป้าข้างบ้านที่เราให้ดูแลไว้นะคะ ป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านเขาก็รู้ว่าอ๋อลูกค้าคนนี้ใครพามาไม่รู้นะคะ แต่ไม่ได้มาจากสายเขา เขาจะไม่ได้ค่านายหน้า เขาจะไม่ได้ผลประโยชน์ พอลูกค้ามาปุ๊บเป็นไงคะ ข้อเสียทั้งหมดเขาจะพูดเขาไม่พูดข้อดีเลย ทั้งทั้งที่ของเราเนี่ยข้อดีเยอะกว่าข้อเสีย แต่เขาจะพูดข้อเสียบวกกับใส่ใส่ไฟไปนิดๆให้เกิดประกายนึกออกปะอารมณ์ประมาณนั้นเลยทำให้ของเราเนี่ยขายไม่ได้ เทคนิคการแก้นิดเดียวนะคะ ทุกครั้งที่เรามั่นใจว่าขายก็เอาไอ้พวกนี้ออกไปเลย ออกไปอยู่ไกลๆเลย เราดูแลด้วยตัวเอง ถ้าเราดูแลเองไม่ได้ ซ่อนกุญแจไว้ที่ใดที่หนึ่ง ถ้ามันต้องล็อกนะ ลูกค้าไปดูด้วยตัวเอง ลูกค้าไปถึงวิดีโอคอลกับเรา ปิดจบทุกงาน ซึ่งโอทำวิธีนี้นะคะ และที่ดินหลายแปลงที่มันติดขัดเนี่ย โอข้องใจเอะใจและโอลงพื้นที่เช็คเนี่ย มันเป็นแบบนี้ทุกแปลงเลย คนเฝ้าสวนป้าข้างบ้านนายหน้าข้างเคียงคนดูแลไปไปมามาอะไรก็แล้ว แต่คนพื้นที่ร้านค้าอะไรพวกนี้เนี่ยคือมีผลหมดเลยนะคะ แต่แต่นะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราให้ผลประโยชน์เขาได้มากกว่า อันนั้นนะอาจจะขายได้ ที่ดินของเราถึงแม้ว่าไม่สวยลูกค้านานๆไปดูทีก็ขายได้นะ นี่แหละค่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับนักขายเจ้าของทรัพย์ที่กำลังขายและขายไม่ได้สักทีลองไปเช็คดูนะ ว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าเราจะได้แบบ โอ้อาใช่ ขายไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง รีบๆไปแก้กันนะคะ